ครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ เรากลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นเป็น roleplay คนขายและคนซื้อนะครับ
ครับ
อี พี หน้าเนี่ย อยากให้สร้างอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมเป็นคนซื้อของกันนะครับ
ได้เลยครับเอิ่มรับอะไรดีครับ
ผมขอ lava chicken หนึ่งอันครับ
ได้เลยครับ งั้นผมขอ ขอทำให้คุณก่อนนะครับ
ครับ
ได้ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยไปโดนครับ เอาใหม่ครับ มันไม่เข้าตัวคุณงั้นผมไม่ให้คุณข้างนอกเลยครับแต่รอแป๊บนึงนะ แล้วคุณจะเข้ามาในร้านผม ไม่ ไม่ผมโยนให้คุณไม่ได้ครับ โอเคได้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไหน
เดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ
สวัสดีแล้ว เพื่อนต่อยัง
ฮะ เมื่อไหร่มันจะกินเนี่ย
เสร็จยังเหมือน
เออเดี๋ยวผมให้เงินก่อนนะครับ
เหนือเหนือ
ทำไม
ไหนเงินล่ะครับ
เออ อยู่นี่ครับ
ไหนครับ
ดูผมให้ไปแล้ว เออ เออลืมไป
ครับไม่เห็นมีเลยครับไม่คุณผมจะแจ้งตำรวจ
อยู่นี่ครับ
คุณนะครับ ไม่เห็นมีเลยครับ ผมจะจับคุณ
อยู่นี่ เอาไป
จบวิดีโอได้แล้วเหนือพอแล้วพอแล้วเหนือจบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไปครับ
เดี๋ยวมันขอบคุณครับ งั้นเราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับใครอยากให้สร้างอะไรคอมเมนต์มาเลย
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ไว้เบย